พร้อมครับ ไฟครับไฟ
นี่ก่อนนี่ก่อน
อ่ะ
ไม่รู้จักกันมาก่อนนะ ต่อยกันแล้วจบนะ เป็นเพื่อนกันนะ
เบาจังวะ
ตรงนี้เปิดโอกาสให้คุณได้โชว์ความเป็นลูกผู้ชายเต็มที่
ไอ้แบตเริ่มอ่อนว่ะเต็ม
ไฟ
สุดแล้วพี่99โอ้โหไฟเบาจังวะ
มันแบตมันจะหมดละ
ไปครับ ยกครับ ยกครับ รักกันนะ เป็นเพื่อนกันนะ
พี่ขอถ่ายรูปหนะครับ